สวัสดีครับพบกับผมนะครับบอมคุงนะครับผมครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับผม เกี่ยวกับลูกซองยาวนะมันกลับมาอีกแล้วนะลูกซองยาวนะประสิทธิภาพมันค่อนข้างที่จะแบบว่าร้ายแรงนะครับผมผมอยากได้มากนะ ลูกซองอ่ากล่อง อีโวหรือเปล่าไม่แน่ใจปะ ไปดูกันดีกว่าไม่พูดเยอะนะเพราะมันกลับมาอีกแล้วนะผมอยากได้ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวไปดูดีกว่า มัน อ่าประสิทธิภาพมันแรงกว่าลูกซองของไททันนะผมชอบตรงนี้กิจกรรม อ่ามันอยู่ตรงนี้ นี่ครับผมครับผมอยากได้นะตอนนี้ผมมีลูกแก้ว เจ็ดลูกละเห็นไหมลูกแก้วผมมีเจ็ดลูกละแล้ว พิมพ์เขียวอ่ะผมมีหนึ่งนะ พิมพ์เขียวผมมีหนึ่งพิมพ์เขียวเพราะว่าผมสุ่มไว้ตั้งแต่มันมาใหม่ๆ แต่ตอนนั้นผมเพิ่งหัดเล่น Free Fire ไง ผมก็เลยไม่รู้ไงว่า จะทำยังไงผมมึนตึ๊กแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไง ผมเติมเพชรมาจากกิจกรรมนะครับผม กิจกรรม อ่าคูณสาม ผมเติมมาละ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เพชรเนี่ยผมคิดว่าพิมพ์เขียวสัก สองอันเนี่ยคงได้นะ จี เอ็ม คงไม่ใจร้ายกับผมนะเรามาดูประสิทธิภาพมันดีกว่านะครับว่ามันเป็นประสิทธิภาพมันร้ายแรงกว่า เฮ้ยที่จริงไม่ใช่สิไม่ใช่ร้ายแรงไม่ใช่ร้ายแรง คือมันมีอัตราการยิงสองนะแล้วก็มีความเร็วในการ reload ซึ่ง ลูกซองของ ลูกซองของเขาเรียกว่าอะไรนะลูกซองยาวของ ของไอเนี่ยกิจกรรมที่แบบว่า ไททันอ่ะมันแรงจริงนะแต่มัน reload ช้าไง คุณต้องมั่นใจในความแม่นยำของคุณ คือถ้าคุณยิงเข้าเต็มๆสองดอก สองดอกตายแน่นอน ของ ไททันนะลูกซองยาวไททันแต่ลูกซองเนี่ย ไม่แรงขนาดนั้นแต่ อัตราการยิงมันบวกสอง reload มันบวกหนึ่งซึ่ง มัน reload ไว ลูกซองไม่จำเป็นต้องความแรงเหมือนไททันเราต้องการ ความไวของการใส่ reload ของกระสุน เพราะมันออกหลายนัดอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวเราไป แลกมันเลยดีกว่านะ อ่ะผมจะเอาตัวนี้แหละ ต้องออกใช่ไหมเนี่ยออกตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไป แลกอ่ะผมจะนะ ทีละห้าครั้ง สองร้อยเจ็ดสิบเพชรดูซิว่าผมจะได้ พิมพ์เขียวอีก สองใบไหม มาช่วยผมลุ้นนะ จังหวะนี้นะ ต้องมาแล้วล่ะห้าครั้งนะ ดูว่าเกลือแน่นอนไม่ต้องห่วงพี่น้องเกลือเกลือเกลือเห็นไหมหนึ่งละสอง สาม สี่ ถ้าไม่เกลือไม่ใช่ Free Fire นะเกลือแน่นอนครับไปอีกเลยครับไม่ต้องเสียเวลา หนึ่ง สองมาสาม สี่ ห้า ผมเล่นทีไรไม่เคยไม่มีเกลือนะ ให้ผมเถอะ จี เอ็ม อย่าเกลือกับผมเลยเห็นผมมีเยอะเพชรเยอะก็เอาผมเหลือเกินอ่าได้ละหนึ่งละ ผมต้องการพิมพ์เขียวอีก แค่ หนึ่งอันนะ เซฟไปก่อน ผมต้องการพิมพ์เขียวแค่อีกหนึ่งอันนะ คือผมไม่รับนะผมขอโทษผมทำคลิปอยู่ ขอโทษด้วยอ่าผมต้องการพิมพ์เขียวอีกแค่ หนึ่งพิมพ์เขียว ตอนนี้ผมได้ละอ่ะตกลงผมไปเลยครับผม อีกหนึ่งพิมพ์เขียวนะ ดูซิผมจะหมดไปสักเท่าไหร่นะ จังหวะนี้คุณต้องมาให้ผมแล้วล่ะพิมพ์เขียว พิมพ์เขียว พิมพ์เขียว ไม่มานะครับผมมีแต่บาทสร้างห้องมีเยอะละบาทสร้างห้องอ่ะ พิมพ์เขียว โอ้ย จี เอ็ม สามพันเพชรนะหมดไปตั้งเท่าไหร่แล้วคุณ คือผมรู้นะเขาแกล้งผมรัวๆนะพวกนี้นะพวกตังพวกธันวาเนี่ยเขารู้ว่าผมทำคลิปอยู่ เขาก็แกล้งผมรัวๆไม่เป็นไร เราไม่สนใจเขานะ ให้เขากดเข้ามา ไปครับผมต้องการพิมพ์เขียวอีกแค่หนึ่งใบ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  ต้องมาแล้วล่ะหนึ่งใบเนี่ยจะเอาเพชรผมสามพันเพชรหมดเลยหรือไง ดูดิโอ้โหคือ แบบบางทีเด็กนะ ที่เขาไม่มีงบอ่ะ จี เอ็ม โอ้โหแบบผมแบบ ไม่ใช่อะไรนะ อืมเนาะเอาละเดี๋ยวเราพักสักแป๊บนะ คือคุณรู้ไหม จี เอ็ม เด็กที่เขาไม่มีงบเขาไม่มีตังค์ เขาจะได้เหรอ ใช่ไหม เขาไม่ได้นะ ผมมีตังค์ก็จริงนะแต่คุณก็ไม่ควรจะทำแบบนี้กับผมเกินไป สามพันหนึ่งร้อย กว่าเพชรนะตอนนี้คุณเอาผมไปประมาณอยู่ พันสี่ร้อย แล้วมั้ง พันสี่พันห้าร้อย เพชรแล้ว แต่ถามผมกลัวไหม ไม่ได้กลัวมาครับไม่ออกก็ไม่เป็นไรมาได้ลูกแก้วหนึ่งละ ถือว่าคุ้มได้ลูกแก้วหนึ่งละ อะ คุณไม่ให้ผมก็ไม่เป็นไรผมก็กดเรื่อยๆอ่ะมา กดอีกกดรัวๆจนหมดเพชรผมอ่ะ ดูซิคุณจะให้ไหมพิมพ์เขียวผมอ่ะ มาให้เดี๋ยวผมออกไปเติมอีก อีกแค่ใบเดียวนะดูดิอะผมจะเอาจนหมดเพชรผมนี่แหละ ผมรู้ว่าเขาไม่ให้ผมแน่นอน เขาไม่ให้จริงๆด้วยนะ จี เอ็ม อะโคตรใจดำเลยนะ ผมได้อีกแค่หนึ่งครั้งนะ ผมได้อีกแค่หนึ่งครั้งเดี๋ยวยังไงผมก็ตรงต้องเอาให้ได้นะ ดูสิเขาไม่ให้ผมจริงๆด้วย เขาโคตรใจดำนะผมบอกให้ ดูดิ สามพันกว่าเพชรนะ เขาโคตรใจดำเลยนะ จี เอ็ม อ่ะผมจะบอกให้ มาไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปเติมเอาจนได้นะ ผมจะเอาให้จนได้เลยล่ะครับผม เขาไม่ให้ผมนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเติมในนี้แหละเอาให้จนได้เลยนะ ดูนะครับว่าจะได้ไหม อือหือแบบว่า โคตร ใจดำมาครับผมครับใช้คำนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปเติมเอาจนได้นะ ไม่เป็นไรคุณไม่ให้ผมไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวเราวาร์ปไปนะครับไปเติมเพชรก่อนแล้วเดี๋ยว กลับมานะครับ มานะครับผม ผมไปเติมเพชรมาอีกแล้วนะ อีกประมาณหกร้อย ห้าร้อย หกร้อยกว่าบาทนะ สามพันสองร้อยห้าสิบแปด เพชรนะเมื่อกี้หมดไปแล้วนะ หมดไป สามพัน กว่าเพชรแล้วนะ ได้หนึ่งพิมพ์เขียวหนึ่งลูกแก้วครับ คุณคิดดูว่า โหดขนาดไหนนะ จี เอ็ม นะ ผมไม่เคยท้อครับเพราะผมหมดตังค์กับคุณมาเยอะแล้วครับผมเพราะฉะนั้นผมจะ เอาต่อนะเอาจนแบบคุณรวยอะมาคุณรวยอยู่แล้วล่ะผมรู้ แต่สงสารเด็กๆนะที่เขาไม่มีตังค์อะ ก็สงสารเลยนะ คุณเกลือมากเลยคุณแบบ เต็มจนผมแบบ มานะ สามพันห้าเมื่อกี้สามพันกว่าเพชร สามพันสี่ร้อยกว่าเพชรมั้งถ้าผมจำผิดอะ แก้วหนึ่งนะ อีเพียวอีกหนึ่งนะ ตอนนี้ผมเติมมาอีกนะ สามพันสองร้อยห้าสิบแปด เพชรนะ ดูซิว่าเขาจะให้พิมพ์เขียวผมสักหนึ่งอันไหม เชื่อไหม เกลือ ผมแค่ขอแค่หนึ่งอันเท่านั้นแหละอีกหนึ่งอันเท่านั้นแหละคุณ พอจบเลย จบ จบละ จบละ จบละทีนี้จบละ จบละ ถ้าคุณไม่ให้ผมนี่เดี๋ยวผมแบบ งอนอะ งอนกับเกมนี้มากอะ ผมงอนกับเกมนี้มากอะถ้าคุณไม่ให้ผมอะเอานะ ไป เราไปแลกกันนะ ไปแลกกันดีกว่าแน่นอนผมอยากได้อันนี้ แลก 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 โอ้เราไปลดเสียงทำไมอ่ะแลก แลกละ โอเคนะ ได้แล้วนะ มาไปทดสอบซิว่า ลูกซอง เขาว่ายังไงวะ ลูกซองบอกแล้ว พันกว่าบาทเนี่ย ประสิทธิภาพมันอะ จะแค่ไหนนะ ป่ะเราไปทดสอบกันดีกว่านะ จะถือไปด้วยเลยแหละ อ่ะสวมใส่ มาผมจะถือไปด้วยเลยนะ หรือว่าไม่ถือไปอย่างนี้ดีกว่าไม่ถือดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่เท่ผมไม่ถือ ลูกซอง อ่ะแล้ว ปัดไฟผมหาย มีแล้วนี่ผมก็ใส่อยู่นี่ เราไปทดสอบนะ โฟนฟรีสไตล์ โอ้โหแบบ โคตรเค็มมาแบบ โอ้โหอะไรกันเนี่ยแบบ เค็มจัด เกลือ โรคไตถามหาคุณหมอถามหาว่า คุณบอมครับคุณบอมคุงครับ คุณบอมคุงไป กินเค็มจากที่ไหนครับ แน่นอนครับผมคุณหมอ จากเกม Free Fire นี่เลยครับโคตรเค็มเลยครับคุณหมอครับ สองบอกเลยนะ ดูดิ โอ้ไวจริงครับผมครับ นี่ครับ ยี่สิบหกนะ หัวเท่าไหร่จะน้องชาย ตายแน่นอนเข้าหัวแบบนี้ ไปทดสอบประสิทธิภาพกัน อืม มีคนเล่นอยู่มานี่มานี่มานี่มาขอหน่อย จะลองปืนจะลองปืน น้องชายจะไปไหน อือหือแต่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะรีโหลดดีนะ นู่นครับ เอาไหมน้องชายเอาไหมน้องชาย โอ้ยโอ้โหข้างหลังตัวข้างหลังยิงนะ ไปครับ โอ้โหประสิทธิภาพ สวยนะสวยนะถ้าหนึ่งหนึ่งนี่คือแบบ ใช้ได้เลยนะถ้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าหนึ่งหนึ่งนี่ใช้ได้เลยนะ ถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ ดูดิ เนี่ยถ้าหนึ่งหนึ่งนี่คือใช้ได้เลยนะครับผมแบบ เข้าไปกดรัวๆเลยนะถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะเราเข้าไปแบบสายแบบผมอ่ะสายแบบ เอากำลังเข้าห้ามหันว่านะครับสายที่ไม่ค่อยใช้สมองเท่าไหร่ก็คือแบบ กดรัวๆนะกดประชันชิดนะแบบรัวๆนะ เนี่ยถ้าสมมุติเราเจอเขาแบบเนี้ย เราขึ้นเลยนะ เราขึ้นประชิดเขาแบบเนี้ยโอ้ยโอ้ยนี่เขาแม่นหัวนะโอ้ยใช้ปืนคู่เนาะ อะไรเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ยิงผมใช่ไหม อย่าเพิ่งตายนะ อยากลองปืนนะ เนี่ย หนีได้นะ ก่อนเลยก่อน นะครับ เนี่ยครับผม ใช้ได้เลยนะสายแบบใช้กำลังเข้าห้ามหันอะ แต่ระยะมันไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ ระยะไม่ค่อยไม่ระยะยิงไกลๆมันเข้าแค่เก้านะ ทีละเก้าแต่มันออกแบบ เยอะไง เนี่ยมันรัวๆแบบเนี้ยผมชอบนะ ไททันมันแรงนะแต่มัน reload ช้า ผมชอบแบบเนี้ย ชอบอะไรที่มันแบบ จบง่ายจบไว เออไม่ใช่จบง่ายจบไวสิ เขาเรียกว่ารัวๆรัวๆรัวๆครับรัวๆไม่ต้องมาเสียเวลารอกระสุน แต่มันแพงนะน้องๆนะเห็นแล้วเห็นแล้วใช่ไหมแล้วแต่ดวงด้วยละกันแต่สำหรับผมอะโคตรแพงนะ แต่สวยครับ แต่สวยดีสวยดี ผมชอบ ผมชอบที่มันสวยนี่แหละเราขึ้นไปดวลกับปืน คู่สักหน่อย ไหนปืนคู่ ไม่อยู่ละ แต่คุณจะไปปะทะกับปืนไกลนี่ยากนะ ได้ยินเสียงมา ซ้ายขวาขวาซ้าย มาให้ผมทดลองกันหน่อยสิ มานะดูนะ นี่แหละครับ ใช้ได้นะผมว่านะ ใช้ได้เลยตบมือให้เขาหน่อย ไป ไม่ต้องใช้อะไรมากนะครับผม ไม่ต้องใช้อะไรมากนะใช้แรงเขาห้ามหันเลยนะ ตายอย่างเดียว เดี๋ยวเขาก็วิ่งมาหาเราเองแหละ ใช้ได้เลยนะผมว่าโอเคเลยนะ ชอบอยู่ชอบอยู่ อ่ะเป็นสองไททันนะครับสองทีรู้เรื่องนะครับระยะประชันชิดอะ แต่อันนี้คือมันออกให้แบบรัวๆนะแต่ยิงไกลไม่ได้นะยิงไกลมันได้เข้าเข้านิดเดียวเองนะระยะมันไกลไม่ได้ อ่ะเราต้องล่อเขาเข้ามาใกล้ๆนะเอ้าตายซะแล้วเหรอ มีไหมมีอีกไหม ในเมื่อมันแพงเราก็ต้องทดสอบมันนะ สอบมันให้คุ้มคุ้มคุ้มหน่อย นายเราอยู่นี่โอ้โหแม่นมากอ่ะ แม่นเวอร์อ่ะอยากทดสอบกระสุนนะนาย เบื่อแล้วลูกอมอ่ะ เบื่อแล้วลูกอมอยากอมลูกปืน นะครับวิ่งเข้าไปหาเขานะ เราสู้กับปืนคู่ไม่ได้นะเพราะปืนคู่นี้คือแบบว่ากระสุนมันไอ้นี่ไวกว่านะ ขอทดสอบสวยสักหน่อยเถอะอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหคุณ โอ้โหคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็จบไม่ได้ มา ต้องเยอะเลยมาพอจบ ยังไงก็นะครับผมครับ ไปเราออกดีกว่านะ ดูครับถ้ายิงระยะนี้นะครับ สิบสามนะ สิบสามอยู่นะเข้าหัวนี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ รัวๆครับ ไหวนะครับโหลดมันไวมากนะครับ หนึ่งสองสาม นับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามยิงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก ครั้งนะแล้วก็หนึ่งสองสาม จริงนะ เป็นไงบ้างครับผม ก็ นะ แพงนะ พูดได้ว่า แพงเลยนะครับผมพูดได้ว่าแพงเลยนะ สำหรับผมนะโชคไม่ค่อยดีนะสำหรับน้องๆที่มีดวงนะสำหรับน้องๆที่มีดวงก็อาจจะแบบ ไม่เหมือนผมนะสำหรับผมนี่ก็คือนะครับผม โคตรแพงนะลูกซอง <laughs> โอ้โหแต่ว่าอย่างว่าครับผมครับ นะ แพงก็ซื้อมีตังค์อ่ะพูดง่ายๆอ่ะไม่เป็นไรละช่างมันนะ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วขอประชาสัมพันธ์นะครับคือ อ่าเพจผมนะเพจบอมคุงนะเนี่ยผมอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างตัวผมเนี่ยเนี่ยข้าง เนี่ยข้างๆนะครับผมข้างๆด้าน เนี่ย นี่มั้งเนี่ย ข้างๆตรงเนี้ยบอมคุงนะบอมคุงคนเล่นเกมนะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับแล้วก็ YouTube นะ YouTube อยู่ทางนี้ ครับผมครับ YouTube อยู่นี้ YouTube อยู่นี้ YouTube อยู่ตรงนี้นะ คุณอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยที่ผมบอกให้กดติดตามทั้งคู่ไม่ใช่หรอกเพราะผมมีกิจกรรมแจกเพชรนะสำหรับน้องๆคนไหนที่งบน้อยนะไม่เหมือนผมนะ ผมมีเพชรแจกทุกวันที่ผม stream นะครับผมครับ แค่ไปเล่นนะกดติดตามเพจกดติดตาม YouTube เพราะถ้าผม stream ผมแจกเพชรผมทำกิจกรรมแจกเพชรแจกของนะคุณจะได้ไม่พลาดนะครับผมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปผมทำไม่ยากนะดูง่ายๆแบบนี้แหละ เอ่อ ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมครับในคลิปต่อไปนะครับผมครับ ไปรักษาตัวก่อนนะ เป็นโรคไตเค็มว่ะ บ๊ายบายน้องชาย บ๊ายบาย รักนายทุกคน